10 ต้นไม้มงคล ปลูกแล้วเฮง ปลูกแล้วรวย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปดู 10 ต้นไม้มงคล ปลูกในบ้าน ปลูกแล้วเฮง ปลูกแล้วรวย เสริมโชคลาภและความโชคดีกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ รวยไม่เลิก รวยไม่เลิกเป็นไม้ล้มลุก ทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายหัวหอม เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้กระถาง ส่วนของความเชื่อนั้นเชื่อกันว่า หากปลูกไว้จะนำความรวยมาสู่ผู้ปลูก และยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านเป็นไม้อวบน้ำที่ขยายพันธุ์ง่าย และยังเป็นพืชที่พบได้ทั่วไป ในส่วนของความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้จะทำให้ผู้ปลูกร่ำรวยและทำมาค้าขึ้นค่ะ ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทอง นับว่าเป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม เชื่อกันว่าหากปลูกไว้จะทำให้ผู้ปลูกค้าขายดี และเก็บเงินเก็บทองได้มาก เงินไหลมา เงินไหลมา ลวดลายของใบสวยงาม นิยมปลูกในแจกันเพื่อประดับตกแต่งห้อง เชื่อกันว่าผู้ใดปลูกหรือเลี้ยง จะร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ บารมี ต้นบารมีเป็นไม้ล้มลุกสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางและแปลงประดับ ในสวนรำไรหรือร่มไม้ ส่วนของความเชื่อนั้นเชื่อกันว่า หากใครปลูกจะทำให้มีบารมี และเจริญรุ่งเรือง เศรษฐีกอดทรัพย์ เศรษฐีกอดทรัพย์เป็นไม้ล้มลุก และยังเป็นไม้เสี่ยงทายอีกด้วยค่ะ หากปลูกไว้ แล้วใบม้วนเป็นหลอด เชื่อกันว่าจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน และยังทำให้ผู้ปลูกร่ำรวยเงินทองอีกด้วยค่ะ ทับทิมเศรษฐี ทับทิมเศรษฐีเป็นไม้ล้มลุก ความเชื่อเชื่อกันว่าหากผู้ใดปลูกไว้แล้ว จะทำให้ผู้ปลูกนั้นมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ไม่ขาดมือ เศรษฐีน้ำเต้าทอง เศรษฐีน้ำเต้าทอง เป็นไม้ล้มลุก ลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายหัวหอม ความเชื่อ เชื่อกันว่าหากผู้ใดปลูกไว้ จะทำให้ค้าขายดี มีเงินทองใช้มากมาย มหาลาภ ว่านมหาลาภ หัวใต้ดินมีลักษณะคล้ายหัวหอม เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ จะทำให้ผู้ปลูกนั้นทำธุรกิจต่างๆ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และมีโชคลาภ เงินทองทวีคูณ รางเงิน รางเงิน หัวใต้ดินมีลักษณะคล้ายหัวหอม เชื่อกันว่าหากปลูกไว้หน้าบ้าน จะทำให้ผู้ปลูกค้าขายดี กิจการเจริญก้าวหน้า